สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมเม่ชาแนลนะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักนะคะสำหรับคนโสดสนิทประจำเดือนมีนาคมนะ เป็นคิวของชาวเมษนะคะ ช่องเมเม่ดูได้ทั้งลัคนาดูได้ทั้งราศีนะ แล้วก็การแบ่งวันที่นะคะ ได้ทั้งแบบตะวันตกแล้วก็แบบไทยนะ โสดสนิทก็คือไม่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์นะคะ ถ้าคุณมีคนคุยแบบให้สถานะแล้วเนี่ย ก็ดูดวงทั่วไปจะเหมาะกว่าค่ะ วันนี้เราจะเปิดเป็นพลังงานความรักทั่วไปนะ เนื่องจากว่ายังไม่มีคู่กรณีนะคะ เช็คท้ายสำรับว้าวได้ไพ่สี่คทาเลยนะ แนวโน้มดีนะคะ มีนาคมเป็นเดือนที่คุณเมษทั้งหลายจะหลุดพ้นแล้วจากดาวมฤตยูนะคะ ทีนี้เวลาเจอความรักความสัมพันธ์ใหม่ๆเนี่ย คุณจะเจอแต่ความสัมพันธ์ที่มันมั่นคง ความสัมพันธ์ที่มีความจริงจัง อยากจะมีคอมมิชเมนต์กัน ไอ้ประเภทรักหลอกลวงจะไม่เจอแล้วนะคะ แล้วก็ถ้าใครเนี่ยที่มีคนที่คุณแอบชอบนะ ไม่แน่คุณและเขาอาจจะได้ลงเอยกันนะคะเร็วๆนี้นะ ค่ะเรามาดูนะคะพลังงานของคุณเมษนะคะ ในช่วงของเดือนมีนาคมสำหรับคนโสดสนิท คุณได้ใบแรกเนี่ยเป็นราชินีถือเหรียญนะคะ มีไพ่แปดถ้วยนะคะ มีไพ่ราชินีถือดาบกลับหัว มีหกคทากลับหัว มีคิงถือเหรียญกลับหัวนะคะ แล้วก็มีไพ่ Ace of Swords นะคะ ที่ขึ้นมาแบบกลับหัว เท่าที่เมย์เห็นเนี่ยมันจะมีจุดเปลี่ยนเกิดขึ้นนะคะในชีวิตของคนโสด ที่มันผ่านมาเนี่ยไม่ใช่ว่าคุณเมษเงียบเหงาหรือว่าไม่มีใครเข้ามาเลย แต่มีมองว่ามีคนที่พยายามจะเข้ามาในชีวิตคุณ แต่ว่ามันดูออกแต่แรกอะนะคะว่าคนคนนี้ยังไม่ใช่คนที่ใช่สำหรับคุณ แล้วเมย์มองดูอะไม่ได้มีแค่บุคคลเดียวนะคะที่เข้ามาในช่วงอดีตที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนะจะมีคนที่อาจจะยังหวานเสน่ห์อยู่ หรือว่าคนที่ใจร้อนเอาแต่ใจตัวเองอะนะคะ แล้วก็จะมีคนที่ยังไม่มีความพร้อมนะคะที่จะ มีความสัมพันธ์กับคุณในระยะยาวนะเท่าที่เมย์เห็นก็ช่วงนี้ยังไม่มีใครที่เอาชนะใจคุณได้จากอดีตมาจนถึงปัจจุบัน สุดท้ายคุณเมษเลือกตัวเองเลือกที่จะ รอคอยอนาคตที่มันดีกว่านี้คนที่ใช่กว่านี้นะคะมีความรู้สึกว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนที่คุณกำลังจะเปิดตัวเองแล้วก็ prepare ตัวเองหรือว่าเตรียมพร้อมตัวเองเพื่อจะเจอกับคนที่ใช่จริงๆคนที่เหมาะสมกับคุณจริงๆอ่ะไพ่ราชินีถือเหรียญน่ะเมย์มองว่าเป็นตัวคุณ คุณกำลังสร้างตัวเองนะคะ ให้มีความพร้อมทั้งในเรื่องของฐานะนะคะ แล้วก็เรื่องของ emotion เรื่องของอารมณ์ คุณกำลังเคลียร์ตัวเอง เพื่อที่จะต้อนรับกับสิ่งที่ดีกว่านะคะ มันสอดรับกับพลังงานจักรวาลที่ให้มาเป็นสีคทาคือ ถ้าคุณจะมีความสัมพันธ์เนี่ย ครั้งนี้คุณจะไม่เลือกคนที่เข้ามาแล้วทำให้ชีวิตคุณ fail นะคะ คุณจะแยกแยะได้ แล้วก็ใครก็ตามที่อยู่รอบๆตัวคุณที่เป็น toxic นะ คุณจะตัดทิ้งได้นะคะ จะมีความเด็ดขาด จะไม่ได้มีการตัดสินใจที่จะเริ่มต้นกับใครที่ที่เข้ามาแล้วนะคะ แต่ว่าจะเป็นการตัดสินใจที่จะตัดมากกว่า แล้วคุณก็จะขอตัวออกไปนะเพื่อ prepare ตัวเองให้มันเกิดความมั่นคงนะคะในด้านต่างๆในชีวิตรวมถึงเรื่องของความรู้สึกอะเพื่อที่จะต้อนรับคนที่ใช่มากกว่า คือคุณรอได้นะ อันนี้ก็คือพลังงานของเดือนมีนาคมนะคะ เท่าที่เมย์เห็นก็คือคุณสามารถที่จะ อดเปรี้ยวไว้กินหวานนะคะ ที่เขาเรียกก็คือว่าไม่จำเป็นต้องรีบร้อนที่จะไปเลือกคนที่ไม่ใช่หรือว่าคนที่เขายังไม่ได้มีความจริงใจกับเรา เราต้องไปวิ่งตามเขา แต่คุณจะ prepare ตัวเองเพื่อเจอคนที่เหมาะสมคู่ควรกับคุณที่สุดนะคะ การตัดสินใจนะคะ เป็นจุดเปลี่ยนที่ดีที่จะทำให้คุณได้เจอเนื้อคู่ของคุณได้เร็วขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำพยากรณ์ในส่วนของไพ่ Oracle กันบ้างนะ ใครที่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ ในเรื่องของชีวิตรักเนี่ย สามารถคอมเมนต์ให้ได้นะคะ ว่าคุณเจอความสัมพันธ์ที่มันมั่นคงแล้วนะคะ คุณอาจจะได้รับพลังบวกก่อนใครก็ได้นะคะ ถ้าคุณเจอแล้วช่วยคอมเมนต์ให้เมย์ด้วยนะคะ ว่าในช่วงของเดือนมีนาคมนี้มันมีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นบ้างหรือยังนะ ไพ่ Oracle นะคะ มี engagement มี children นะคะ แล้วก็ this could be the one ก็สอดคล้องกับพลังงาน tarot นะคะ ว่าคุณรอเจอคนที่ใช่เอ่อ children ก็หมายถึงการเริ่มต้นใหม่ คือคุณไม่ได้หันกลับไปมองคนเก่าๆ ที่อยู่รอบๆตัวคุณที่เป็น toxic คุณรอเจอคนที่จะเป็น the one สำหรับคุณนะคะ แล้วก็ engagement ก็หมายถึงการสานต่อความสัมพันธ์กันได้นะคะ ในระยะยาว คือไม่ได้จะรอเจอคนที่ฉาบฉวยอีกแล้ว คราวนี้ถ้าเจอขอเจอตัวจริง แล้วก็อะไรก็ตามที่อยู่ในอดีตก็คือทิ้งไปหมดนะคะ เตรียมตัวต้อนรับสิ่งที่ดีกว่านั่นเองนะ เดี๋ยวเราจะปิดท้ายกันที่คำแนะนำจาก Angel Answer นะคะ มันเหมือนเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นนะคะ ในชีวิตของคุณเองในความคิดนะว่าอยากจะเปลี่ยนตัวเองนะคะ ในมิติต่างๆ ทั้งเรื่องของการงานด้วยอะไรด้วยนะคะ แล้วก็เรื่องของความรักด้วยสำหรับใครที่เป็นคนโสดไม่มองว่าคุณคิดได้แล้วแหละว่าตัวคุณเหมาะสมกับคนประเภทไหน แล้วก็คุณมองหาความสัมพันธ์แบบไหน แล้วคุณก็จะมุ่งหมายไปที่สิ่งสิ่งนั้นเลย โดยไม่เสียเวลากับสิ่งอื่นนะคะ ชัดเจนค่ะ สารในจักรวาลนะคะ มี be assertive มี no แล้วก็ let go นะคะ จักรวาลบอกเลยว่าตัดได้ตัดนะคะ อะไรที่เป็น toxic คนที่ไม่ใช่ที่อยู่รอบตัว ถ้ารู้แล้วว่าเขาไม่ใช่ก็ตัดทิ้งไปได้เลยนะคะ ไม่ต้องเก็บเอาไว้ให้เป็นภาระ let go คือการปล่อยวางนะคะ บางครั้งเราอาจจะต้องเลือกที่จะรักตัวเอง ไม่ใช่แบบไปสงสารเขาไปคิดแทนเขานะคะ ถึงแม้ว่าจะรู้ว่าเขาไม่ใช่แต่ก็ยังยื้อต่อไปอะไรแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นแล้วนะคะ be assertive ก็คือจงมั่นใจในตัวเอง ว่าตัวเรานั้นน่ะคู่ควรเหมาะสมกับคนที่ดีที่สุดนะคะ ในแบบที่เราสามารถที่จะมอบให้กับเขากลับคืนไปได้นะ ในเรื่องของความรักแล้วนะคะ อย่าไปยอมรับอะไรที่มันน้อยกว่าสิ่งที่เราสามารถที่จะให้เขากลับไปนะ ก็รับคำแนะนำเอาไว้พิจารณานะคะ เพื่อที่จะเตรียมตัวของตัวเองเนี่ยให้ต้อนรับสิ่งที่มันดีเหมาะสมคู่ควรกับคุณนะคะ วันนี้ขอบคุณชาวเมษนะคะ แล้วก็ขอบคุณชาวสองนะคะ ถ้าใครแอบมาดูดวงชาวเมษนะถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้ายังไม่ได้กดติดตามกันอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับผู้อ่านด้วยค่ะ วันนี้ขอตัวค่ะ สวัสดีค่ะ
ถ้าลองใส่กับหินที่เป็นโทนสีหวานๆอ่อนๆด้วยกันก็จะ สวยหวานมากเลยนะคะ คิคุเลยค่ะ สไตล์สาวญี่ปุ่นค่ะ สนใจสั่งซื้อหินมงคล แอดไลน์ได้ที่ ชัยโย underscore stone นึกถึงหิน นึกถึงเรานะคะ